สวัสดีครับ ก็วันนี้เอามาให้ดูอีกองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พระองค์นี้ถ้าเราดูเผินๆลักษณะนี้ โดยเราไม่ใช้กล้องขยายเนื้อหามวลสาร มันเหมือนพระใหม่มากเลยนะครับ บางคนคิดว่าน่าจะเป็นพระใหม่ไม่ทันยุคท่านสมเด็จโต แต่พุทธศิลป์ความงดงาม เนื้อหาในองค์พระมวลสารต่างๆ บ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้คือพระแท้ที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้ มากมาย หลายๆแสนหลายๆล้านองค์นะครับ แต่ว่าอยู่ในกลุ่มที่เขาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังหมดแล้วนะครับ จะหลงเหลือก็นิดหน่อยแล้วนะครับ ที่ตกจากคนที่ไปให้เขาดูแล้วก็เอามาปล่อยแบบง่ายดายนะครับไปให้เขาดูเขาบอกว่าเป็นพระแท้ไอ้พระปลอม ก็เอามาปล่อยกันถูกๆนะครับ ก็มีบุญได้บูชากันไป ถ้าท่านที่ศึกษาแล้วก็ตาถึงนะครับ บอกตามตรงว่าตอนนี้พระสมเด็จวัดระฆัง สายอนุรักษ์เขาได้กว้านเก็บกันหมดแล้วนะครับ เก็บเข้าลัง แล้วก็รอเวลา เพื่อจะนำพระสมเด็จวัดระฆังไปประมูลหรือขายอย่างต่างประเทศนะครับ เพราะมีมูลค่าค่อนข้างจะสูงนะครับ เขาซื้อขายโดยการดูอายุของพระ เนื้อหามวลสารในองค์พระความเก่า เขาไม่ได้ดูบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ถ้าเนื้อถึงบล็อกแม่พิมพ์ไหน เขาก็เช่าหาอยู่ที่ความสวยงามของพระองค์นั้น มูลค่าจะมีมากก็แล้วแต่ความสวยงามและอายุของพระ ที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อหาที่บอกบ่งบอกว่าเป็นพระแท้นะครับ ตามตำหลักตำราของหลวงวิชาญเจรนัยนะครับ แล้วก็ท่านสมเด็จโตนะครับ ได้ปลุกเสกทำไว้เพื่อสืบทอดศาสนาพุทธเรานะครับ เดี๋ยวให้ดูบล็อกแม่พิมพ์ก่อนนะครับ ความสวยงามนะครับ พุทธศิลป์นะครับ เขาทำไว้สวยงามไหมครับเนี่ย การแกะบล็อกแม่พิมพ์การตัดพระ มีเส้นบังคับแม่พิมพ์พระยุคหลัง นะครับจะมีเส้นบังคับตัด เนี่ย ทำไมถึงมีเส้นบังคับตัด เพราะเวลาตัดแล้วจะไม่ได้โดนองค์พระ จะมีเส้นบังคับหรือกรอบบังคับแม่พิมพ์นี่แหละ เนี่ยเอาไว้ตัดให้ดูพระสวยงาม พระ ยุคหลัง บล็อกเกตทะลุซุ้มนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ดูสวยงามมากครับเนี่ย ธรรมชาตินะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง เห็นไหมครับ อันนี้มันเกิด ขึ้นแบบธรรมชาติในเนื้อพระ ไม่ว่าจะเป็นรอยยุบแยก ด้านข้างเกิดจากการตัดพระ นะครับ ด้านข้างนี้อาจจะมีการ ปาดหรือตัดพระนะครับให้มันดูสวยงามอาจจะมีเนื้อเกินนะครับ แต่รอยปริแยกพวกนี้มันเกิดจากกาลเวลาครับเนี่ย พระองค์นี้เป็นการแตกลักษณะนี้เนี่ย คิดว่าตอนตากพระ นะครับ น่าจะตากบน ตะแกรงไม้ไผ่สมัยโบราณ นะครับ ได้ทำการตากพระลักษณะนี้ ก็เลยเกิดการยุบเป็นร่องของ ตะแกรงไม้ไผ่นะครับถ้าคนเคยเห็นเขาสารไม้ไผ่ เป็นตะแกรงหรือบ้านบ้านเรือนสมัยโบราณก็จะใช้ ไม้ไผ่ทำเป็น ผาผนังบ้านนะครับ สมัยโบราณนะครับ นี่ร่องรอยนะครับนี่ มันก็เลยเกิดเป็นรอยปริแยกเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขยายเนื้อให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อหามวลสารนะครับทำไมเราถึงบ่งบอกว่าเป็นพระแท้ นะครับ เนี่ยครับก้อนมวลสารเหล่านี้นะฮะ ที่อยู่ตามเศียรขององค์พระเนี่ยฮะเนี่ย นะครับมันจะมีการงอกเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเป็นพวก ปูน อ่า <coughs> เขาเรียก เป็นพวกเรซินหรือเป็นพวกอ่า เขาเรียกอะไร ที่เขาเอามาทำพระนะครับเป็นพวกเรซินอย่างเงี้ยจะไม่มีการงอกครับ เพราะทำแล้วขึ้นรูป หล่อแล้วก็คือจะไม่มีการงอก เพราะเรซินจะคงสภาพเดิม นะครับ จะไม่มีการงอกเหมือนกับเนื้อของ ปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วถ้าเป็นพระที่ทำมาจากปูนปลาสเตอร์เนี่ย เวลามันแห้งตัว มันก็จะแข็งมากเลยนะครับถ้าทำมาจากปูนปลาสเตอร์ และจะคงสภาพเหมือนกัน จะไม่มีการงอก นะครับ แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ทุกซอกทุกมุม ของเนื้อพระจะมีการงอก นะ งอกเป็นเม็ดเล็กๆนะฮะธรรมชาติที่เกิดจากเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ อันนี้ก็ก้อนมวลสารเห็นไหมครับใสๆนี่ฮะเนี่ย ที่ผมบอกเป็นมวลสารหลักๆถ้ามีในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง ถือว่าเป็นพระแท้ฮะเนี่ย ก้อนดำนะครับเนี่ย แล้วเกิดการตกผลึกเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือผลึกในเนื้อพระฮะเขาเรียกผลึกแคนไซฮะจะใสเห็นไหมครับแล้วนุ่มนวล นี่หลักการดูพระแท้ครับเนี่ย นะฮะเนี่ย ที่ผมบอกประจำทุกองค์ การดูลักษณะเนื้อพระเหมือนกันหมด เราจะดูแตกต่างเป็นไปไม่ได้เพราะ เนื้อพระมีชนิดเดียวก็คือปูนเปลือกหอยแล้วแต่มวลสารที่ผสมแค่นั้นเอง จะมีมากมีน้อยแล้วแต่พระองค์นั้น แต่หลักการดูเนื้อพระ ผมจะดูเนื้อพระก่อนที่จะดูบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ถ้าเราดูบล็อกแม่พิมพ์ก่อน นะครับท่านจะพลาดโอกาสที่จะได้พระแท้ ให้ดูเนื้อหามวลสารของพระฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับการงอกต่างๆมวลสารต่างๆในเนื้อพระสมเด็จพระระฆังหลากหลายครับเนี่ย และเส้นซุ้มเห็นไหมครับมันจะมีการม้วนตัวเห็นไหมครับม้วน เนี่ยม้วนเข้าไปข้างในเลยถ้าเป็นพระปลอมฮะ ไม่มีการม้วนลักษณะที่จะแตกออกไปเลยฮะแตกแล้วหลุดออกเลย แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังจะม้วนตัวแล้วก็ หดเข้าไปอย่างสวยงามครับเนี่ย เดี๋ยวผมไล่ให้ดูทั่วองค์นะฮะ นี่ฮะ เนี่ย พระจะมีหลากหลาย นะจะไม่เหมือนกันฮะ เนื้อบางส่วนก็ขาวบางส่วนก็ออกสีน้ำตาล อ่าอันนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ก้อนมวลสาร นะครับเนี่ยเม็ดใส เนี่ยก้อนผงพุทธคุณเนี่ยครับ มีทั่วองค์ครับเนี่ย นี่คือหลักการดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนี่ย นะครับ นี่หลักการดูธรรมชาติครับ เนี่ยฮะ สวยงามครับ มันจะมีหลากหลายครับเขาถึงบอกว่าพระสมเด็จยิ่งดูยิ่งซึ้งครับเนี่ย มวลสารหลากหลายเยอะแยะ ก้อนนู้นก้อนนี้ฮะมีให้เราได้ดูกันในพระสมเด็จวัดระฆังถ้าเป็นพระแท้ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มวลสารต่างๆ เม็ดดำก็มีเห็นฝังอยู่ในเนื้อก้อนผงพุทธคุณ การงอกของ เนื้อปูนเปลือกหอยนะฮะก้อนผงเห็นไหม เนี่ย มีฮะเยอะแยะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น เม็ดดำเห็นไหมครับเนี่ย มันมีให้เราได้ดูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง อันนี้ก็เศษพระหักกำแพงเนี่ยฮะ มวลสารหลักๆนะครับ นี่ นี่ อันนี้น่าจะเป็น เศษของรักนะครับเนี่ยที่หลุดล่อนออกไปก็เหลือนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเศษพระหักกำแพงฝังอยู่ในเนื้อ เนี่ยครับนี่ หลักการดูไม่ยากครับพระสมเด็จวัดระฆังถ้าเราศึกษาเราเป็น เนี่ย ก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดขาวจะออกดูนุ่มนวลนะฮะ หรือเขาเรียกเม็ดพระธาตุนั่นแหละครับเนี่ย และให้ดูผลึกแคนไซตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะใสเห็นไหมครับอันนี้เกิดจากการเวลานะครับเนื้อพระถึงจะเกิดผลึกอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ย ให้ไปดูพระสมเด็จที่ผมบอก รุ่นร้อยปีร้อยเก้าปีร้อยสิบแปดปีนะครับ ที่สร้างออกมาประมาณ สี่ห้าสิบ ปีครับมาดูได้ครับเนี่ย เป็นพระยุคหลังครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่คือผลึกแคนไซฮะ เนี่ยหลักการดูพระแท้ครับ นะ ดูไม่ยากครับ แต่อย่าไปดูตามสายที่เขา ขายกันแถวงามวงวานนะครับ เขาไม่เล่นพระลักษณะนี้ครับ เขาจะทำพระขึ้นมาใหม่ก็ เศรษฐีมีเงินก็เช่ากันไปเยอะแยะแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ มวลสาร ถ้ามีในพระสมเด็จลักษณะนี้ครับดูได้ครับ แท้เลยครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมากครับ แล้วก็เนื้อพระผลึกแคนไซใสๆ นะครับ นี่ ครับ นี่ครับ เนื้อพระแท้ครับมันดูงดงามครับเป็นธรรมชาติ ให้ดูชัดๆนะครับนานๆ นี่ฮะอันนี้มวลสารหลักๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ธรรมชาติด้านหลังครับ เนี่ยรอยปีแยกมันเป็นธรรมชาติครับของพระเก่า แล้วมันจะมีการงอกเห็นไหมครับ ที่ผมบอกอะฮะ การงอกของเนื้อพระเนี่ย นะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ นี่ เนี่ยฮะ จะมีการงอกทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีการหดการเหี่ยวการยุบการย่น เนี่ยก้อนมวลสารเนี่ยหลุมบ่อมันเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะมีการงอกของปูนเปลือกหอยออกมาเห็นไหมครับเนี่ย นี่เขาเรียกการงอก เนี่ย มันจะงอกออกมาเหมือนหินงอกหินย้อยฮะเนี่ย เห็นไหมครับนี่ธรรมชาติ ผ่านเวลานานถ้าท่านเคยดูตามถ้ำตามผนัง ถ้ำต่างๆมันก็จะมีการ งอกอย่างนี้ฮะ เนี่ยเขาเรียกการงอก ในเนื้อพระ เขาถึงบอกให้ดูตามผนัง ถ้ำก็จะมีการงอกยื่นออกมาเนี่ยฮะ เนี่ย นี่คือหลักการดูการงอกของ เนื้อพระนะครับ นี่ อันนี้ก็ก้อนผงเนี่ย เห็นไหมครับสวยงามนะครับ ให้ดูด้านข้างนิดนึงนะฮะ นานไปเดี๋ยวท่านจะเบื่อเห็นไหมครับเนี่ย พระทุกองค์ฮะมวลสารพระสมเด็จ ที่ผมถ่ายให้ดูครับ เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกันฮะเห็นไหม ใสๆขาวขุ่นใสแล้วก็เม็ดใสเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย มีเหมือนกันฮะพระสมเด็จวัดระฆังมวลสารเหล่านี้นะครับ พระที่ผมเอาลงนะฮะเหมือนกันหมด ต่างกันที่ การเกิดเนื้อหาความมันวาวของผิวการยุบการแยกแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับเนี่ย ธรรมชาติในเนื้อพระแท้ครับหลากหลายมีเยอะแยะ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ก้อนพระธาตุสีขาวขุ่นเห็นไหมครับ หยิบได้เลยฮะถ้าส่องแล้วมีพระเนื้อลักษณะนี้มวลสารลักษณะนี้นะครับเนี่ย มีแต่ในพระแท้นะครับพระปลอม เราส่องไปแล้ว เขาพยายามทำให้เหมือนแต่มันมองยังไงมันก็ไม่เป็นธรรมชาติ ของมวลสารแท้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย สวยงามครับมันดูนุ่มนวลครับ เนี่ยรอยปีแยกนี่ก็คืออายุของพระการงอกทับถมรอยปีแยก นี่แหละครับ ให้ดูนานๆครับเนี่ยฮะ พวกมันๆนี่ก็จะเป็นพวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย เนี่ย เพื่อรักษาเนื้อพระฮะ พระจะไม่แตกหักฮะน้ำมันก็ยังอยู่ ที่ผมบอกว่าเป็นภูมิปัญญาจริงๆนะครับ การผสมผสานมวลสารต่างๆน้ำมันต่างๆในเนื้อพระครับ เนี่ยมีก้อนใหญ่เลยเห็นไหมครับ เนี่ย มันเกิดจากกาลเวลาฮะมันจะตกผลึกและใส อันนี้ก้อนใหญ่เลยเห็นไหมครับก้อนผงพุทธคุณหรือว่า แร่ที่ผมบอกว่านะแร่ธาตุนั่นแหละครับเนี่ย เกิดจากกาลเวลาแล้วก็จะตกผลึกเห็นไหมครับเนี่ย ดูเป็นธรรมชาติฮะสวยงามครับนี่ฮะ มีในพระแท้ครับให้ท่านหยิบพระปลอมมาดูได้ฮะไม่มีฮะมีก็ไม่เหมือนครับ เขาพยายามหามวลสารเหล่านั้นมาทำเลียนแบบ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ อ่านี่โอ้โหนี่สองก้อนนี่สวยงามไหมครับนี่ องค์นี้ผมไม่ค่อยได้ส่องเลยนะฮะ มีมวลสารหลักชัดเจนเห็นไหมครับเนี่ย มือสั่นนิดนึงอ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆครับมือสั่น เห็นไหมครับ นี่ฮะ ให้ดูนานๆครับเดี๋ยวนะฮะผมวางกล้องนิดนึง อ่าเนี่ยครับนี่คือมวลสารหลักนะครับ หรือเขาเรียกเม็ดพระธาตุนั่นแหละครับ งดงามไหมครับ นี่แหละคือมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในองค์พระครับ อ่า ให้ท่านก๊อปปี้กันไว้ดูได้เลยนะครับ อ่า นี่ฮะ ครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนิดนึงอ่านี่ครับ นี่คือมวลสารหลักนะครับ นี่ครับมีกันทุกองค์นะครับมีมากมีน้อยเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แค่นั้นเองแล้วแต่จะเกิด มันเกิดจากกาลเวลานะครับ นี่ อ่าให้ดูด้าน นี่ฮะรอยปีแยกหรือการงอกนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนานๆครับนี่ นี่คือหลักการดูธรรมชาติด้านข้างรอยปีแยกด้วยนะครับ เห็นไหมครับม่อนใสๆก็มีเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นะครับมันเกิดทุกซอกทุกมุมฮะ มวลสารเหล่านี้ถ้าเราใช้กล้องขยาย หลายๆ x นะครับ เอาง่ายๆกล้องที่มัน หกสิบ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยมันจะขยายมวลสารได้ชัดถ้า สิบห้า สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ พวกนี้จะมองมวลสารเล็กๆแท้ๆพวกนี้จะไม่เห็นนะครับผมจะใช้ หกสิบ เอ็กซ์ ส่องตลอดเลยนะครับ เวลาดูมวลสารหลักนะครับ กล้องธรรมดา สิบ เอ็กซ์ มองไม่เห็นครับมวลสารพวกนี้นะครับ วันนี้ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ แต่อยากให้ท่านดูมวลสารหลักๆนะครับนี่ มือสั่นนิดนึงนะครับ เนี่ยทุกด้านฮะจะมีรอยปีและการยุบ เห็นไหมครับเนี่ยธรรมชาติการเวลาครับการยุบ เนี่ยมันจะมีคราบใสๆเม็ดใสๆมันเกิดขึ้นเองกับพระผ่านเวลานานนะครับ เนี่ย ผ่านไปอีกสักห้าสิบปีนะครับ หรือร้อยปีมวลสารเหล่านี้จะใสหมดแล้วฮะตกผลึก กลายเป็นก้อนใสเกือบทุกองค์นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับนี่ เห็นไหมมีก้อนใสแล้วก็ก้อนขาวขุ่น ขาวขุ่นขาวใสเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยฮะธรรมชาติในเนื้อพระแท้ครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบในสิ่งที่ผมทำให้ดู ให้ท่านศึกษากัน ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวผม จะแจกพระให้ไปศึกษาหนึ่งองค์นะครับที่ผมได้พูดย้ำเป็นประจำนะครับผมพูดจริงทำจริงนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามแล้วการศึกษาพระสมเด็จ ให้เป็นกันนะครับหวังดีกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ